เรามาดูกันนะคะว่าพอเราถักมาตรงนี้เนาะมันจะเป็นมันจะจบงานเนาะถ้าเราจะทำยังไงต่อนะเราจะซ่อนปมยังไงนะคะ ใส่เข้าไปเลย หนึ่งเส้นนะคะสอดเข้าไปค่ะ แล้วก็เอามาเกี่ยวกันแบบนี้นะคะสลับสีค่ะ สลับสี นะคะเกี่ยวไป สีขาว นะคะ สีเทา สีขาว สีขาวชนกัน ทีนี้ก็จบงานตรงนี้เนาะเราก็จะซ่อนปมเนาะ เราก็จะเอา อันนี้นะคะสอดเข้าไป ค่ะ สอดเข้าไป ข้างล่างแบบนี้นะคะดึงขึ้นมา อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ สอดเข้าไป นะคะทีนี้เราก็จะใช้ อ่า พรม นี่นะคะลายสีขาวนี่นะคะเอามาผูก มาผูกนะคะ ผูกสองทบเลยนะคะให้มันแน่นๆค่ะ ผูกเข้าไปหนึ่งทบ นะคะดึงให้แน่นๆเลย อ่าสองทบดึงแน่นๆเลยนะคะเอามันจะได้ไม่หลุดนะคะ แล้วก็ตัด นี่ก็ตัดออกนะคะเพื่อความสวยงาม เก็บงานนะคะ ทีนี้ อันนี้เราก็ ดันเข้าไปข้างในเลยค่ะซ่อนปมนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ค่ะเห็นไหมออกมาสวยงามมากเลย อันนี้ก็จะเป็นลายวงกลมนะคะ เราทำหลายลายอยู่นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น ลายใบพัดนะคะ ลายใบพัดนี่ก็สวยมากเลย ค่ะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกอันนี้ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น อันนี้เป็น ลาย รูปหัวใจค่ะ สวยงามมากเลย ค่ะ แต่ลายสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ